Dark Tournament Saga อาร์คทัวร์นาเมนต์ที่ดีที่สุดตลอดกาล แม้ว่าซีรีส์ดราก้อนบอลจะมีทัวร์นาเมนต์ศิลปะการต่อสู้ที่โดดเด่นอย่างศึกชิงเจ้ายุทธภพมาอย่างยาวนาน แต่ Dark Tournament Saga หรือการประลองโลกมืด ซึ่งกินเวลาตั้งแต่ตอนที่ 26 ถึง 66 ของอนิเมะ yuyuhakusho กลับได้รับการยอมรับว่าเป็นต้นแบบแห่งความสำเร็จของเรื่องราวทัวร์นาเมนต์อย่างแท้จริง ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของ Dark Tournament คือการที่ไม่ยอมให้การต่อสู้มาหยุดการเล่าเรื่อง แม้จะมีการต่อสู้ตลอดเวลา แต่อาร์คนี้ก็ชาญฉลาดในการผสานภูมิหลังของตัวละคร การสร้างโลก และความสัมพันธ์เข้ามาในการแข่งขันนั้นๆด้วย สมาชิกทุกคนในทีมอูราเมชิ ประกอบด้วยยูสุเกะ คุวาบาระ ฮิเอ และคุราม่า ต่างผ่านการต่อสู้ที่น่าจดจำ และมีการพัฒนาการตัวละครอย่างมหาศาล โดยเฉพาะคุวาบาระที่กลายเป็นฮีโร่เต็มตัวในอาร์คนี้ Dark Tournament ไม่ได้สนใจแค่การต่อสู้ แต่ยังสนใจโลกที่อยู่เบื้องหลังการแข่งขันด้วย ทั้งกลุ่มชนชั้นสูงผู้มั่งคั่ง ที่วางเดิมพันกับความเจ็บปวดทำให้เกิดองค์ประกอบคล้ายกับ Squid Game และยังมีการเผยให้เห็นว่าคณะกรรมการของทัวร์นาเมนต์มีการใช้อำนาจเพื่อบงการผลการแข่งขัน เพื่อให้เป็นไปตามที่พวกเขาต้องการ ซึ่งยิ่งเพิ่มความซับซ้อนให้กับโครงสร้างของโลกปีศาจมากยิ่งขึ้น Dark Tournament หลีกเลี่ยงความจำเจ และซ้ำซากของการต่อสู้แบบเดิมๆ ด้วยจำนวนผู้เข้าแข่งขันมากกว่า 50 คนจาก 16 ทีม ซึ่งมีรูปแบบการต่อสู้ที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง อีกทั้งในแต่ละรอบก็ยังมีการกำหนดข้อจำกัดที่ไม่เป็นทางการ เช่น การที่ยูสึเกะไม่สามารถใช้ท่ากระสุนวิญญาณได้ หรือการที่ผู้เข้าแข่งขันได้รับบาดเจ็บจนเหลือแขนข้างเดียว ชื่อของ Dark Tournament ไม่ได้มาเพราะความบังเอิญ การแข่งขันนี้อนุญาตให้สังหารได้อย่างชัดเจน และไม่มีการปราณีทำให้เดิมพันมีความจริงจัง และดึงดูดอารมณ์มากกว่าทัวร์นาเมนต์อื่นๆ ที่มักจะหลีกเลี่ยงการต่อสู้ถึงตาย โดยทีมที่ชนะจะได้รับพรข้อหนึ่ง ซึ่งอาจเป็นอะไรก็ได้ ตั้งแต่การแปลงร่างเป็นปีศาจระดับสูง ไปจนถึงการชุบชีวิตคนที่รัก ซึ่งสามารถใช้เพื่อช่วยโลก หรือมีความเสี่ยงที่จะนำไปสู่ความโกลาหลในโลกปีศาจได้เลยทีเดียว ด้วยองค์ประกอบเหล่านี้ Dark Tournament Saga จึงไม่ใช่เพียงแค่อาร์คที่ดีที่สุดของ yuyuhakusho เท่านั้น แต่ยังเป็นพิมพ์เขียวที่กำหนดมาตรฐานใหม่ให้กับอาร์คทัวร์นาเมนต์ในอนิเมะโชเน็นยุคต่อมาอีกด้วย